สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ TTAHEEnjoy กับเกม
เจอครับเจอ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 
intro มีเลย
เย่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 
ทำกันสามปีได้
ไม่ต้อง
ตามจริงก็โกหกทำคนเดียว
ไม่ต้องถามนะครับว่าใครทำ
โน่นข้างล่างไอ้นี่ทำ
แต่ก็อาจจะมีฉบับปรับปรุงนะครับเพราะว่าตอนนั้นลืมใส่
ลืมใส่ฉากหลัง
ลืมใส่ฉากหลังโอเคเริ่มเลยดีกว่า
อ่าอันนี้มันอยู่กับโหมด Arena Mode นะคนอัดไม่ใช่ผมนี่ข้างล่างอัด รอบนี้มันใช้โปรแกรมอัดอื่นอัดนะไม่ใช่ Bandicam นะอีกแม่งอัดได้แค่สิบนาที เมื่อกี้โหลด fail มาเมื่อคืนโหลด fail
เออใช่ก็จะอัดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เออ fail fail นะคุณตาเมื่อคืนวานเนี้ย
อืม
อย่าง fail อ่ะ
ใช่
ไอ้นี่โหลดโปรแกรมแฟบมาอัดได้สามสิบวิตัวตัวไม่แท้สามสิบวินาที
fail
fail โคตรๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อนกดตัว Y ดีเปลี่ยนธงได้
อ่ะมึงรู้แล้วเนี่ยเอาธงเหลือง
แอมเบรคืออาจารย์ตรงคือยิงธนูนี่คงยาวอ่ะคงนาน
อืม
มากูเลเวลหนึ่งอ่ะจะไฟปะอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมใช้เวทไม่ได้กดไปกด Caps Lock
โอ้โหลืม
บัตเดอร์ฮัก
โอ้มาอย่างไกลชิชิเป๊กเออ
บัตเตอร์ฮัก
โดนโดนโดน
ไม่ถนัดเลยตัวเนี้ยตาถ้าแพ้เขาถ้ากับว่าแพ้เลเวลหนึ่งนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืออาย อายอือตายแน่นอนโดน
กูไม่มีเพจ
ไม่
เอาเฟลแล้วมึงเอา
เจ๊ดีดีดี
ยิงไปแต่ไกลครับ
เฮ้ยไม่โดน ไม่เออ
เอาเวทหมด เอา
ตาย
ยังจะมาโดนอีกเนาะ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ต้องเปลี่ยนไปตีระยะไกล
อือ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  โอ้ย
อ๋อ
อ่ะ
อ่าเปลี่ยนตัวก่อน กูจะเปลี่ยนตัว ไปมานี่ไม่ไม่ยอมอ่ะเอาดิ
ก็ก็อยู่อย่างเงี้ยเลยแหละก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ก็แล้ววะ
ก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ถ้าสังเกตดูดีๆหัวมันติดกัน
ไก่มันกดเลยจับนะ กด เอ ปะ กดได้ทุกอย่าง เฮ้ยมันได้แล้ว ตรงนี้ มันได้ตรงนี้ อ่ามันได้ท่านี้แล้ว ได้แล้ว ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เอ้ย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 ท่าเกียนท่าเกียน เออ
แป๊บนึงอ่านไลน์ก่อน ไปเปลี่ยนตัว
จริงเล่น
นึกว่านึกว่าเพื่อนส่งมาบอกงานที่แท้โตโยต้าไทยแลนด์ แล้วก็ไอ้แจ็คอีกส่งเกมเศรษฐี
โอ้
กูใช้เอ้ยกูใช้เอเลี่ยนดีกว่า
เอเลี่ยน แสดงว่ากินรสชาติเดิมบ่อยมาก
อ๋อไอเลี่ยน
เลี่ยน
อ่ะต่อไปหมดได้ดิ เอาจริงอ่ะไม่เอาอ่ะ เบฟฟี่ จับไก่ เกมนี้ make sense มากครับจับไก่แล้วตัวใหญ่ มัสคอตแม่งโคตรน่ารักอะไอ้ไก่ เอาตามตรงเห็นโล่เห็นโล่ไอ้ตัวเอเลี่ยนนึกว่านึกว่าระเบิดน้อยหนา
อย่าแย่งจ้า
เออ
มันเร็วกว่าวะ
ผี
ทำไมมันเร็วกว่าวะเอ้ย เอ้ยอือ
แป๊บนึง เฮ้ยแป๊บนึงอ่านไลน์ก่อนไม่ได้เหรอนึกว่าเพื่อนส่งมาส่งงาน เอาตรงๆมันจับไก่มันไม่ใช่ว่าจับแล้วตัวใหญ่นะมันจับแล้วกินไก่อะเมื่อกี้เห็นอะ
โอ้ย
สงสารไก่เหรอ
ตันเลย
เนี่ยดูดิดิรอดูดิเนี่ยจับแล้วมันกินไก่
เอ้ยไม่ ไม่ไม่ใช่ท่านี้มันเกรียน ไม่เออเออ เออ ยังไม่ตายอีก โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ก็บอกแล้วอย่าไฟ อย่าให้หืออย่าได้หือ อ่ะ แต่ตามจริงเล่นสี่คนนี่มันเลยนะ ชิง
ชิงอ่ะอ่ะ
อ้าว เน็ตใครหลุด
หลุด ไม่ใช่หลุดไม่ใช่หลุด
เดี๋ยวอัดกี่นาทีแล้วคุณตา
ไม่รู้แฟบมันไม่บอก ต้องไปดูเอาเอง
ไม่ใช่ว่าลืมกดอัดนะ
โอ้ยลืมกดอัด ไอ้นี่ไม่ใช่ มาฮีโร่สร้างห้องแล้ว
บอด
สตอรี่
โอเค
สตอเบอร์ดี้
ตาตาเบอร์ดี้
สตอเบอร์ดี้ สตอเบอร์
สตรอเบอร์ดี้ อร่อยกันเลยทีเดียวเชียว
โอเคครับ
แล้วทำไมสร้างสี่คนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออร้อยคนเข้าอ่ะ
ไม่เอาไฟกันสองเลยอ่ะ
ไป
จากที่ดูใน Castle Crashers ล่าสุดนะ part แรกอะ
ใช่
ไอตัวไฟผมเวลสิบเอ็ด ไอตัวไฟผมเวลสิบเอ็ดแต่ผมไม่เอ้ย ตอนนั้นเวลสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไหม
ไอเวลสี่วะเนี่ย
ใช่ไหมใช้แฮตตี้
ช่างแม่ง
ใช้แฮตตี้ดีแล้ว
อ๋อ เฮ้ยแมวแม่งไม่ยุติธรรม เออเอาแฮตตี้เนี่ยแหละ
พี่ทำอะไรหมู story story
ก็นั่นแหละแม่งมันคนละทีมไง อ่ะไปด่านไหนอ่ะ
เออเมื่อกี้แล้วแล้วตอนนั้นนะคะไปด่านไหนวะ
ชนะบอลเนี้ย
เออเออใช่
อ่ะก็ไปนี่ดิ
มันใช่เหรอวะ
เห็นนะ
มันใช่เหรอวะ โอ๊ย
เอาเอาตรงๆโคตรเกรียนดูดาบ
อันนึงอันนึงขอไปเปลี่ยนอาวุธก่อนลืมเปลี่ยน
เอา
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกเรา ตอนแรกเราใช้ดาบกุญแจทำไมอยู่ดีๆมันเปลี่ยนเป็นดาบอันนี้ดาบ Star Wars ก็ไม่รู้
ก็ตอนนั้นที่ไปเล่นในแอนไง
ไม่ตอนแรกเราเรียกเราเราใช้ดาบกุญแจอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆมันกลายเป็น โอเค
ดาบนี้น่าสนใจดีนะ
เออ
เวทบวกสามเออทำไมตาไม่ใช้เอาเวทบวกสาม
กดโคตร เลอะเลอะกุญแจ กุญแจก็ไม่บวกสาม
อ๋อบวก speed ด้วยแต่เดี๋ยวปิดเอาเอาหน้ากุญแจปิดก่อนดิมองไม่เห็น อันนี้ดีกว่า speed บวกสองไม่ใช่ damage บวกสอง อันนี้ damage ลบหนึ่ง
ไม่
อันนี้ดีกว่า
รอความเร็วไง
อ๋อสายความเร็ว
เป็นเวทความเป็นเวทแห่งความเร็ว
ผมจะอัพตอนนี้จะเปลี่ยนไปอัพเป็นนี่แล้ว
เอ้า กด กดเฟซเผลอไปกดชิปค้างจะกดพุ่งไปไปทางทะเลไปทางทะเล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอัดต่อดิอัดต่อจากตอนนั้นอะ
โอเค มันใช่ด่านนี้หรือวะเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนั้นเราชนะบอสไปไงเราก็เล่นมาด่านนี้ต่อ
โอ้ย ก็ โอ้ ไอ้นี่
ตั้งแต่วันนี้เราก็ยังไม่เห็นหน้าไอ้ผู้หญิงสีสีส้มอ่ะ
ต้องด่านสุดท้ายอะครับ
ด่านสุดท้ายสุดท้ายก็อะไรอ่ะไม่เห็นอยู่ดี
ไม่เห็นอยู่ดี มันก็เป็นหน้ามันเป็นมันเป็นหน้าตัวตลก
มันปิดหน้าไว้ ฉัน เออไอตรงตอนนี้นี่อ่ะกลายเป็นหน้าตัวตลก
ทำไมพวกโจรทำไมทำไมพวกทำไมพวกโจรป่าไม่ช็อตช็อตตั้งนานไม่ตายวะ
เออไม่เอาอย่า spoil มากอย่า spoil มาก เออ
โอ้ยเดี๋ยวตกใจ ช็อตแล้ว โอ้ย
แม่งตีกูเข้าทีละเจ็ดกูตีเข้าทีละเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบหก ดาบในตำนานโว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮีโร่
เพจเพจ
เหตุอะไรวะลืม
ต้าได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เอ้ยปุ่มค้าง อ๋อนี่หาอาหาร
ต้าไปกินข้าวแล้ววะ
ฮะ
ตัดต่อตัดคลิปก่อน
โอเค
ไปกินข้าว
โอเคกลับมาต่อกันนะครับ
ไปกินข้าวมา
โอเคครับ
ปั๊มตังกูไปเท่าไหร่แล้ววะ
<laughs> ไม่กี่บาทเอง ไม่ได้ปั๊มเลยด้วยซ้ำกระโดดเล่นอย่างเดียว เนี่ย
เอออะไร
ไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก
ดาบเพลิงมังกรรู้จักเปล่ากูตั้งชื่อให้เอง
เฮ้ย จะ โอเคผมจำได้ด่านนี้
กูยังตอนท้องเสียกูยังขี้ไม่เท่างี้เลยนะ
<laughs> อ้าวลงไปโดนขี้ตัวเอง
ที่สาเหตุที่ไม่ได้อัพคลิปนะเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ยุ่งเรื่อง intro นะครับ
ผมมันไม่ได้ยุ่ง intro เขา intro คนเดียว ส่วนผมอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปต้าใช้นั้นดีกว่าใช้ดาบนั้นแรงกว่า
รอรีบๆฆ่าแล้วจะเอาดาบดาบกุญแจเจอกุญแจเร็วเร็วเร็ว
ดาบกุญแจไปแล้ว
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ขอให้ดาบหาย
เย้ ไอ้พวกสวาย เอาเหรอ ไม่น่าไปตีเลย
ผมไม่เกี่ยว กระโดดขึ้นนุนต้าอย่าเดี๋ยวโดนขี้เอาเอาโลกกันไว้
ไอ้แจ็คแม่งส่งเกมเศรษฐีมาอีกแล้ว
เออเมื่อกี้มันก็ส่งมา
เนี่ยตัดเชือก
รอบตัดเชือก
ตัดเชือกล่วงโอ้หัวขาด
ดูท่าทางวันนี้เขาจะ level up ช้ากว่าคุณตา
เฮ้ยไอตัวเนี้ยน่ากลัวครับสำหรับผม ผมเกลียดมาก
ผมไม่รู้สึกอะไรเลยไม่สะทกสะท้าน
เนี่ยเวลาตายโคตรน่ากลัว
อ๋อมันแบบไอ้ตาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตอนนี้มีเพจระเบิด
ต้มตาไป unlock ไป สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะเราเอง
ไอตัวนี้มันทำอะไรวะ
อ่ะทำอะไรสักอย่าง
ช่วยกูได้เยอะเลย <laughs> ช่วยกูได้เยอะเลย ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็น
ตอนแรกกูนึกว่าตอนเล่นครั้งแรกนึกว่าจะเป็นบอสนะ
ใช่จริงๆไม่ใช่ละ
ขับเข้าดงหญ้า
บอสที่แท้จริงไม่ใช่ตัวนั้นครับ วางใจได้เลย
บอสที่แท้จริงมันเที่ยกว่านี้เฮ้ยรีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวไอ้นี่ไง อะไร
อะไร
ไม่ต้องหนี
ไม่ไหนไม่โดน
อ๋อ
อ้าว ไอ้บอกไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องรอมันออกมาตีแม่งก่อนเลย
ตายแล้วกูยังจะไปซ้ำ
จากที่ดูเลเวลของผมกับคุณตาแตกต่างกันได้อย่างเห็นนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องสนใจพวกนี้ไม่ต้องสนใจ
เผานี่ครับบอสจะมาแล้วครับคุณเข้าว่านก่อนครับ
ความจริงมันคือขนแมวไอตัวดำๆมันนั้นอะแมวตัวนั้นอะตาที่จะไล่เราจากหลังจากเนี้ย แม่งมากองรวมกัน
เราจะมา
แล้วก็เป็นแล้วก็กลายพันธุ์ จริงๆเว้ยมันที่จริงมันคือไอเพจไอตัวดำๆนั่นด้วยแล้วก็ไอตัวเนี้ย ที่จริงมันคือขนแมว ไอตัวดำๆอะที่มันไล่เราอะหลังจากเนี้ย หลังจากนั้นมันก็กลายพันธุ์
เกมเข้าบ้านครับ
ไอกวางเหี้ยตัวนั้นดีกว่า โตกันได้
จะอ้วกแล้วเนี่ย ครับคุณเตรียมตัวสปีดเอ้ยฟอฟอ
สปีดสี่คูณล้านนะครับ
<laughs> สี่คูณร้อยไม่พอ
ไอ้ไอ้บอสเมื่อกี้มันคือขนแมวของไอ้ตัวเนี้ย
ไปครับหนีครับแต่ไป
เอาทำไมกูได้ขึ้นตัวนี้วะเนี่ย
<laughs>
เคยเห็นเบ้ากวางติดในกัด
อยู่ตรงกลางไหมครับ เอ้ยมันมันมันจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
ปกติเล่นแล้วไม่เคยโยนนะ
เพราะว่าอาจจะเป็นว่าตัวนี้ก็ได้ทำให้มันเหม็นและเสียสมาธิ เฮ้ยติด <laughs> เล็งไม่ตรง โอเคโอเค
ตังใครๆก็ชอบ
อ๋อ เฮ้ย <laughs> กดผิด เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันเหมือนกระโดดข้ามประตูวะ เอ้า
เออว่ามันกระโดดได้
เฮ้ยมันเร็วขึ้นครับ บอสตัวนี้ผมเกลียดหน้ามันมากเลย
ไม่เป็นไรเรามีโล่กัปตันอเมริกา เดี๋ยวรอดูด่านนั้นดิตาจำได้ปะ
อ๋อจำได้ โอ้ติด
ไอ้เหี้ยนี่โล่มันแข็งโคตรอ่ะ
อ่ะโล่ติด
ตีกูไปเลยไม่เป็นไรกูไป up defense มาแล้ววงเล็บ up กันสี่ช่อง คือเหมือน up defense เหมือนจะเต็มนะเว้ยสุดท้าย up มาแค่สี่ช่อง
สี่ช่อง
คือเหมือนขัด feel อะเหมือนกับว่าเรา up เหมือนกับเราบอกคนอื่นเหมือนเรา up มาเยอะๆสุดท้ายขัด feel
สี่ช่อง
up มาแค่นิดเดียว เป็นไงครับ
วิ่งตรงครับเอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปสู้ตัวนั้นอยู่ดีเอ๊ะ โลกยังไม่เลิก เจ้าหญิง เจ้าเจ้าหญิง
แม่งก็โง่นะมันกระโดดเฮ้ยเป็นคนละช่องคนละคนอะ กระโดดเร็ว
คนละช่อง
ตีมันตีมัน
ไม่อยากตีอ่ะได้ปะ เอ้ยเดี๋ยว
ตีตีตี
ฉลามเออ
หลามบุกหลามบุกหลามบุกไอ้หลามบุก ไอ้ชิ้นเนี่ยกูจะตีกูจะตีกูจะตี เอ้า เออแม่งกากไง แม่งก็นูบอะแม่งนูบ เก็บกูตีแม่งสองทีแม่งก็ดองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเปรียบกับปีเป็นเกี้ยโคนไป โอ้โหมีโจรป่ามาอีกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอป้าขอ
หอยคิง
อะไรวะ
เอาหอยคิงกูเปล่า
เอา
เฮ้ยจระเข้จระเข้ไปขี่จระเข้ไปขี่ไอ้เข้ไป
โอเค
เออว่ะมันก็ใช้เวทนี่นี่เด้งขึ้นจากน้ำก็ได้นี่หว่า แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ช็อตมันไม่ช็อตนะแม่น้ำอ่ะ
จบ
กูจะขึ้นคอยคิง ขอโทษ
จระเข้กู ขึ้นก่อนมา
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ไม่ได้ เออ
ดาบมังกรเพลิงเฮ้ยคอยคิงคอยคิง
โอ้ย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 
เล่นทำอะไรเพื่อนทำอะไรตีเป็นไงตีที่ร้อยร้อยสี่สิบแปดตี damage ครั้งสุดท้าย
ตีไม่กูตีเฮ้ย
ขึ้นไปขี่ตัวนั้นก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ โอ้ยดอเฮ้ย เดี๋ยวพระราชามาครับ
ราชาเฮ้ยขึ้นไปขี่มันแล้วขึ้นไปขี่มัน
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้โว้ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ตีมันตีมันตีมัน
นี่เลยกัน เอ้า โลโลโล
เฮ้ยไอหลาม
เฮ้ย
อ่ากูขี่ไอหลามแล้ว
แล้ว แล้วกูหายไปไหนวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยไป คิง
คอยคิงคุณต้าไปแล้ว
คอยคิงกู เฮ้ยจระเข้จระเข้
ไอ้เคไอ้เคไอ้เค
โอเค หนีก่อนแล้วก็อือ อือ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  เฮ้ยตัวอะไรมา
ราชาส่งไปหน่อย เอ้า <laughs> ผิดไปไม่ได้
โอเคพอยังฮีโร่
เออ เดี๋ยวนะสงสัยอย่างหนึ่งทำไมจระเข้มัน เดี๋ยวนะทำไม ฉลามมันมันอยู่มันอยู่น้ำเค็มไม่ใช่หรอไงมันมาอยู่น้ำจืด
โอเคโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วขอตัวลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
ตอน part สาม
เติม part สาม
part สามจุดสามจุดห้า
ไปถุย โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ